สวัสดีค่ะ FC นี่คือน้องแมว ที่แม่เพิ่งไปเอามาเมื่อกี้นะคะ
สตูลแมวสตูล
แม่แวะซื้อของขายร้านขายของชำที่ ตรงข้ามกับกำแพงวัด และทีนี้แม่ได้ยินเสียง น้องออกมาก่อนลูก แม่ได้ยินเสียงลูกแมวร้องแง้วแง้วแง้วคือร้องแบบเรารู้อ่ะเป็นเสียงลูกแมวอ่ะ แม่ก็แบบเอ๊ะยืนฟังแป๊บหนึ่งก็ว่ามันต้องใช่อ่ะ ก็พยายามทำใจนะคะ กลับมาบ้าน พอมาถึงบ้านก็ทำใจไม่ได้อีก ก็เลยบอกพ่อว่า แม่จะขับไปดูซิแม่ได้ยินเสียงลูกแมวร้อง แม่ก็ขับเข้าไปในวัดอะค่ะ ตามเสียงร้องของลูกแมวที่อยู่ตรงกำแพงวัดอะนะคะ ปรากฏว่าเนี่ยค่ะ เด็กทั้ง3ชีวิต อยู่ในกระสอบใบนี้นะคะ เด็ก3ชีวิตนี้อยู่ในกระสอบใบนี้ค่ะ นี่ค่ะ
มัดปากถุงด้วย
อยู่ในกระสอบใบนี้
อธิบาย
มัดปากถุงเอาไว้ แม่ก็รีบแกะปากถุง ก็เนี่ยค่ะ เห็นพวกเขาทั้ง3ชีวิตอยู่ในกระสอบใบนั้น แม่ก็รีบพากลับมา <sighs> ไม่ทราบว่าหัวใจคนที่ทิ้งมันทำด้วยอะไรเนาะ แต่แม่ก็หูช่างดีเหลือเกิน ถ้าเรื่องแบบนี้ละหูไวตาไวนักล่ะ ดูสิคะชีวิตน้อยๆ น้อง หน้าตาก็บ้องแบ้วน่าเอ็นดู โถลูกเอ้ย ไม่อยากคิดนะคะว่าถ้าแม่ไม่ได้ยินเสียงร้องพวกเขา พวกเขาจะเป็นยังไง หิวค่ะ เขาหิวกันมาก มาถึงคือแบบกินแบบ ดูนะคะ ก้มหน้าก้มตากิน อายุน่าจะประมาณสัก3เดือนไม่เกินจากนี้ค่ะ เพราะว่ายังตัวเล็กกว่าเจ้าแฝด ซึ่งแม่ก็จะต้องแยกพวกเขาให้อยู่ในกรงก่อนนะคะ FC ท่านใดสนใจจะรับไปเลี้ยงแบ่งไปเลี้ยงบอกแม่ได้นะคะ พร้อมส่งนะ ปวดหัวใจมากเลยอ่ะ เห็นสภาพนี้แล้ว ดูสิคะเนี่ย ดูหน้าตา อย่างน่าเอ็นดูอ่ะ ทำไมไม่มีคนเอาเงินใส่กระสอบมาทิ้งไว้แบบนี้สัก 4-5 หมื่นเนาะ ดูสิคะ ตาสีฟ้าเหมือนเจ้าแฝดเลยค่ะตัวเนี้ย ถ้ามีอะไรที่คืบหน้าเกี่ยวกับเด็กทั้ง3นี้แม่จะอัปเดตให้ FC ได้รับทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ